แนะนำตัวนี้ไม่ไหวแล้ว ulti ไปเลยดีกว่า
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ulti ไปเลยดีกว่า ปึ๊บ ulti ไปเลยดีกว่า
พี่บอกตรงๆ
บึ๊บ
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
บึ๊บ บึ๊บ โยก็สวัสดีคนดูที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม SAHARAT คนเดิมและคุณก็อยู่กับเกมโปเกมอนยูไนท์เฮ้ยโปเกมอนยูไนท์เย้ <laughs> เล่นเองตบเอง โอ้โหปัญญาอ่อน ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นลูกรักกราเบียสกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าติดใจไง เพราะว่าโหดมากจากคลิปที่แล้วนะครับ ผลตอบรับดีมาก ครับผม <laughs> ตามนั้น โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปในเกมนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูไอเทมนะครับ ที่ผมสวมใส่ให้กับน้องกราเบียสนะครับผม แล้วสำหรับไอเทมของกราเบียสที่ผมใส่นั้นก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ อย่างแรกเป็นผ้าโพกหัวสีทองนะครับ <laughs> ทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก โอ้โห มันแปลยากจังเลย โอเค เรามาดูค่าสถานะกันเลยดีกว่า ผ้าโพกหัวสีทองนะครับ จะเพิ่มการโจมตีความเร็วการโจมตีปกติ 2.5 นะครับทำให้กาเบียนี่โจมตีเร็วขึ้น แล้วก็บวกพลังโจมตีอีก 5% โอ้โห เป็นอะไรที่เยอะนะครับผม แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะ ตัวนี้สำคัญเลยฮะ แล้วก็ตัวไปผ้าโพกหัวสีแดงนะครับผม ตัวนี้จะเพิ่มค่าป้องกันนะครับ บวก 10 แล้วก็ SP Defense บวกอีก 10 นะครับ ไม่แน่ใจว่า SP Defense นี่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เอาไว้เพิ่มเกราะนะครับผม เพิ่มพลังป้องกันก็เอาไว้นะ ติดตัวไว้นะครับผม เพราะว่ากาเบียสมันก็บางอยู่นะ มันก็บางอยู่นะ แต่ว่าถ้าโดนลุมนี้ก็เยอะ แต่เราเอาไว้ใช้จะดีกว่า แล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับผม Critical Hit Damage แล้วก็ Critical Hit Rate นะครับผม ก็คือ Critical นะครับผม เพิ่มอัตราของ Critical นั่นเองนะครับผม นี่เหมือนเราเอามาคอมโบกับผ้าโพกหัวสีทองนะครับ ที่เพิ่มพลังเพิ่มไปทุยเพิ่มความเร็วในการโจมตี 2.5 นะฮะ แล้วก็ Critical ด้วยเพิ่มอีก 4% นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย มาครับผม 10 นาที Ready Go ก็รอบนี้นะครับผมจะเล่นเป็นโหมดแรงนะครับ มันก็จะตึงๆหน่อยนะฮะ แต่ก็ได้อยู่ โอ้โห ลูกรักผมทั้งที ปล่อยให้ตึงได้ไงเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครฟาร์ม ผมขอฟาร์มเลยแล้วกันนะ เลนกลางต้องมี1คนนะครับ อย่างน้อย เพราะว่าเรามีตรงนี้มันเยอะไง monster มันเยอะไง แล้วเลเวลง่ายด้วยไง เฮ้ย ว่าไป เจ้าเอ๋ เจ้าเอ๋ ออกมาแล้ว เหมือนฝั่งเขาก็จะฟาร์มเสร็จเหมือนกันนะ เฮ้ย ผมตายนั่นนี่ ผมตายนั่นนี่ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ต้องเวล6นะฮะ ถึงว่ามันจะพัฒนาร่างนะครับผม ต้องเวล6ก่อนนะ เดี๋ยวไปเก็บเวล6ก่อนนะ หาเวลก่อน หาเวลก่อน วัยรุ่นหาเว้ย ไปไหนเนี่ย หนีไปไหนครับ หนีไปไหน โอ้โห ไม่ได้ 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 เสียเวลาฮะ ถอยมาดีกว่า อยากเวล6เร็วๆจังเลย เอ้า เอ้า มาช่วย Help me Help me please มาเวล6แล้ว มาเลยดีกว่า โอ้โห เมื่อกี้โดนดัน ถอยก่อน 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 เฮ้ย ตอนนี้ผมจะเล่นได้ไหมวะ เฮ้ย สวยแล้วไง สวยแล้วไง เพื่อนเข้ามาเต็มเลยว่ะทุกคน
พี่บอกตรงๆ
มาเต็มแล้วไง
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เพื่อนบอกไหวเราก็ไหว ไม่ไหวบอกไหวช็อตนี้ อุ้ยเพื่อน อันนี้ไม่ไหวจริงเพื่อน เพื่อนถอยก่อนเพื่อน ไม่ไหว ไม่ไหวนะนั่นน่ะ เฮ้ย จึ๊บปึ๊บทันไหม 30 ดังไป ได้รอบนี้ได้ โอเค ถอยก่อน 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 เรามาเอาคีบข้างล่างกันดีกว่า เอาเตาดีกว่า เก็บเตาดีกว่า ตีก็ยิ่งโง่นะครับผม ยิ่งตียิ่งเร็ว ต่อไป เก็บก่อน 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 ไปไปไป อุ๊ย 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 แจ็คพอต แจ็คพอตเต็มเลย เราถอดเลยนี่ skill วงกว้างก็ดีอย่างนี้แหละฮะ ยิ่งเน้นอัพไว้ก็ยิ่งดีนะฮะ ไม่เสียหาย
ฮะ มันถึงเวลาแล้วสินะ ได้เวลาฮีโร่
แต่ตอนนี้เราไปช่วยเพื่อนก่อนเลย อุ้ย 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 เกิดอะไรขึ้น ไปแล้วฮะ 40 40 บึ๊บ บุ้ม โอ้โห ยังเอา แล้วกัน ไม่มีใครเฝ้า มีใครเฝ้า ไม่มีใครเฝ้า เอ๊ะ อันนี้ ปิกาจูหลงหรือเปล่าครับนี่ โอ้จึ๊บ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 หลงหรือเปล่า หลงหรือเปล่า หลงหรือเปล่า นี่นะ ผีเนียนเกินไปเปล่า เนียนเกินไปหรือเปล่า เราเนียนเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย ถ่ายมั่ว ถ่ายมั่ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปแล้วฮะ เขากลัวไง เขากลัวที่จะปะทะกับผม ก็ดูเวลสิ เวล12 คนอื่นเวลเท่าไหร่กัน เวล9 เวล8 โอ้โห ไม่แปลกฮะ ปึ๊บ ดังมา เหลือ8 โอเค โอเค 8 โอเค เหลือ8ก็โอเค ถ้าจะอัพ skill กาเบียนนะครับผมแนะนำตามนี้เลยนะฮะนี่ตามนี้เลยนะฮะ อย่างแรกนี่พุ่งชนดินแต่ว่าตามสถานการณ์อะเนาะมันจะมีพุ่งชนดินกับ พุ่งแล้วก็ลากตัวไปด้วยอ่ะ แต่ท่าสองนี่ผมแนะนำเป็นข่วนมากๆเลยนะครับเพราะว่า ไอ้ท่าสองนี่มันจะมี เอ้ย มันจะมีที่ข่วนกับกระทืบเท้า แนะนำตัวนี้ไม่ไหวแล้ว ulti ไปเลยดีกว่า ulti ไปเลยดีกว่า ulti ไปเลยดีกว่า เอ้ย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 
มีอีกไหมไอ้งามไส้
สวยแล้วทุกคนสวยแล้วทุกคนสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วอุ้ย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 หก
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
แล้วไปแล้วโอ้โหไม่ทันนะ ไม่เป็นไรฮะ ทันเดอร์ได้30แต้มเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรา ก่อนทันเดอร์จะใกล้ตายเราให้ วิชีดานี้ ให้โจมตีเลยดีกว่า ตีเลย เพราะว่าแต้มเราจะตันแล้วฮะ ให้เขาเก็บไป ตอนนี้เรารีบไปทำแต้มเลยนะครับผม อุ้ยได้ไหมวะ ได้อยู่ จึ๊บ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะ เหลือกี่วิ10วิเหรอ เหลือ10วิเหรอ นี่ไงได้อยู่ นี่ได้อยู่ได้อยู่เอาดิ เอาดิ เอาดิ แต้มกระจายแต้มกระจายบอกเลยว่าแต้มกระจาย แต้มกระจายแต้มกระจาย นี่ เป็นหน้าป้อมเลยละกัน
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
อุ้ยอันตีไปเลยดีกว่า
ไปกันเลยสิวะ
บึ๊บ บึ๊บบึ๊บ บึ๊บ บึ๊บอันตีแล้วก็หนีแล้วก็หนีไปเลยแล้วก็หนีไปเลยแล้วก็ตายไปตามสเต็ป
ไม่ขนามือพี่เลย
เล่นอะไร
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
โอ้โห
<laughs>
<laughs> ไม่รอด5 4 3 2 1มา ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยดีกว่า โอ้โห 856ต่อ280แต้ม ว้าไม่ใช่ขี้ๆนะ แล้ว MVP ก็ได้แก่กาเบียนะครับชนะไปด้วยแต้ม212แต้มว้าว ค่า7ช่วย6โอ้โห ปลื้มปิ่มปิติ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับที่เล่นดีเพื่อนๆก็เล่นดีนะครับผม บอกเลยว่าเพื่อนๆทุกคนเล่นดีมากๆเลยนะครับรอบนี้ ก็สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ EP หน้าจะเป็นตัวละครอะไรต่อไป รอติดตามชมได้เลยหรือว่าท่านผู้ชมอยากให้เล่นตัวละครอะไรก็สามารถบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวไปหาซื้อเลยเนี่ย โอเคนะครับตามนั้นนะครับก็ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันครับอย่าลืมกดซับด้วยเนาะ